ครับก็สวัสดีครับผมอำนาจนะครับเจนะนะครับเป็นคนจังหวัดสระแก้วนะครับก็มาทำงานที่ชลบุรีนะครับพอดีอยากได้รถมือสองนะครับไว้ใช้งานนะครับก็มาเจอครับร้านสมชายนะครับ ตาม Facebook นะครับแล้วก็ตามเพื่อนต่างๆที่เขาแนะนำมานะครับเขาบอกว่าออกง่ายนะครับแล้วก็ฟรีดาวก็มีนะครับ หรือใครจะวางดาวนะครับก็แล้วแต่ลูกค้านะครับที่ถนัดนะครับผมก็โอเคครับเซลล์ที่นี่นะครับเก่งทุกคนครับดันทุกเคสครับอย่างเคสของผมนะครับก็ฟรีดาวครับเซลล์น้องอ้อมนะครับ ผ่านครับรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอดครับ
จองผ่านช่องทางออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จองเลย
อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆหนึ่งเลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบสองส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์สามวันรู้สามส่งไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทยจองเลย